สวัสดีพี่ๆ FC ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ วันนี้แบ่งปันพระเครื่องสวยแท้และง่ายนะครับ มีองค์ไหนเด็ดๆบ้างนะครับพี่ๆ FC น่าจะชอบทุกท่านแน่นอนนะครับรับประกันเลย พี่ๆ FC ถามมานะครับเมื่อสักครู่เลยนะอันนี้ก็ถ่ายกันแบบไวๆเลย พี่ๆถามมาว่าเมื่อไหร่จะมีโปรโมชั่นวัดขวาง เอาแปรยิ้มคู่นี้เอามาให้ไวๆเอา 2,000 เอา 2,000 ถ้าเอาองค์เดียวเอาองค์ละ 1,500 โค้ดชัดเจน นี่ก็โค้ด ติดแค่ขอบๆนะครับสงสัยช่างจะเมื่อย นะครับพระแท้ดูง่าย มาเริ่มกันที่องค์แรกนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ ขี้ตานะครับฐาน สูงกลู่วัดขวาง เป็นพระ สวยแท้ดูง่ายหายาก นะครับ สภาพเดิมๆ ซูมถึงเนื้อถึงผิวให้ FC ได้ดูกันนะครับเพราะสภาพอย่างนี้ผมรับประกันเลยว่าพี่ๆไม่ได้เจอทั่วไปนะถ้าเจอทั่วไปก็ส่งมาอวดกัน นะแต่ผมรับประกันเลยว่า ไม่ได้เจอกันทั่วไป นะครับ หายากฝุดๆเลยเปิดไว้ 8,000 บาทนะครับชื่นชอบเท่าไหร่ต่อรองได้รับประกันพระแท้หายากนะครับ ต่อมาเป็นรูปหล่ออาจารย์นนกฮูกอาจารย์แจ๊ะนะครับ สวยแท้ดูง่ายไม่รู้ว่ามาลงบ่อยแล้วหรือยังองค์นี้นะครับพอดีเห็น ติดอยู่ใกล้ๆกันก็เลยหยิบเอามาถ่ายด้วยนะครับ เอาไม่แพง วันนี้เอา 1,500 บาท ถูกใจชื่นชอบต่อรองได้นะครับ โคตรเก่าเลยนะครับ มาก็ไปถ่ายกันไวๆนะครับพี่ๆ FC จะได้ไม่เบื่อ องค์นี้เป็นนิยม นะครับ <coughs> พี่ๆก็ทักมาคุยกันนะเขาบอกเขาไม่ค่อยชอบนะครับอะไรพวกนี้มันเขาบอกดูสกปรก นะจริงๆจากที่ผมอ่านมานะเขาก็บอกว่าผิวของพิมพ์ขี้ตาฐานสูงเนี่ยเขาจะอยู่ชั้นล่างสุดนะเขาบอกว่าจะมีพวกคราบขี้วัวคราบกุคราบอะไรจะสกปรกกว่าเพื่อนนะเขาบอก ไม่แน่นะองค์นี้ก็อาจจะอยู่เป็นอีกหนึ่งองค์ที่อยู่ลึกก็ได้นะเขาเลยเนี่ยมีสภาพเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เป็น สภาพเดิมๆเก่าๆนะครับ แท้ดูง่ายนะครับ ต่อมาคู่นี้เอาไม่แพง นะครับ เอาเดี่ยวๆเอาองค์ละ 1,500 คู่นี้เอาไป 2,000 อนุญาตให้ท่านที่พร้อมโอน นะครับให้ท่านที่พร้อมโอน องค์นี้แบ่งปันเอาไป 2,500 นะครับ ให้แค่ภายในวันนี้เท่านั้น ถูกใจชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับสังกัดจายนะครับทุกพิมพ์ขอเพียงแค่ทุกท่านบอกมาได้เลยนะครับ มีให้พี่ๆทุกพิมพ์นะครับสำหรับวัดขวาง ท่านใดตามหาองค์ไหนอยู่นะ ได้ เช่ากับผมไปนะเหมือนเช่ากับสายตรงนะเพราะผมเองก็ มีประสบการณ์ทาง วัดขวางก็ ซื้อขายกันก็ตามที่พี่ๆ FC เห็นนะครับ ผมเองก็ ช่วงเดือนที่ผ่านมาผลัดเปลี่ยน ไปหลายองค์อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับหลวงพ่อเงินสังกัดจายนะครับผลัดเวียนเปลี่ยนกับมือผมไปไม่ต่ำกว่า 3-4 องค์นะครับ หลายท่านอาจจะมองไม่เยอะนะ 3-4 องค์แต่ก็ <coughs> ผมก็ หมายถึงว่าผมหาเองด้วยนะฮะก็ค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับรับประกันเลยว่าหายากแน่นอนนะครับ ต่อมาองค์สุดท้าย เป็น หลวงพ่อเงินนะฮะฟ้าคำรณปี 34พระแท้ดูง่ายเปิดไว้ 1,200 พร้อมกล่องพระแท้ดูง่ายนะครับ รับประกันพระแท้ดูง่าย เป็นฟ้าคำรณนะออกวัดบางคลานใต้นะครับหรือวัดคงคารามนั่นเองนะครับ เป็นพระเป็นวัดที่หลวงพ่อเงินท่านจำก่อน ท่านจะไป วัดบางคลานนะ ก็แบ่งปันทุกท่านท่านใดดูแล้วชื่นชอบองค์ไหนสอบถามได้ทุกองค์นะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับถ้าคลิปนี้ผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยนะพอดีเพลียๆนะหลังจากสอบนะ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ